เฮ้ย <laughs> ก่อนอื่นเลยนะฮะ ขอแจ้งให้ ทุกท่านนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่เป็นเด็กผีนะครับ แจ้งให้ทราบว่าวันจันทร์นี้แล้วนะครับ จันทร์ที่จะถึงนี้ วันมะรืนนี้นะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเรียกผู้เล่นนะครับ มารายงานตัวฝึกซ้อมต้อนรับฤดูกาลใหม่ ก็ นี่แหละครับ เขากำลังเรียกเข้าค่ายฝึกซ้อมนะฮะ แล้วก็จะเดินทางไป ตระเวนอุ่นแข้ง แต่ณจุดนี้นะครับ ณปัจจุบัน ยังไม่ได้ใครเลยสักคนเดียวที่เป็นผู้เล่น ใหม่นะครับ เสียผู้เล่นไปหลายคน นะ แล้วก็มีลิสต์รายชื่อผู้เล่นที่กุนซือคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากต้องการเนี่ย โอ้โห เยอะแยะมากมายจริงๆขอแบบเน้นๆเนี่ย สามสี่ คน เอาสามคนก็ได้สัตว์นะ สุดท้ายแล้ว ทีมงานของปีศาจแดงนะครับ ทีมงานผู้บริหารนะ ฝ่าย ที่จะต้องไปเจรจาขอซื้อตัวผู้เล่น ยังทำงานของตัวเองไม่สำเร็จเลย เท่านั้นไม่พอ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ตั้งแต่มีข่าวกับ เฟร้งกี้เดอยองเนี่ยนะครับโอเคละมีข่าวมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันก็จะเริ่มงวดเริ่มเข้มข้นมาสักประมาณสักประมาณ เจ็ดแปด วันที่ผ่านมา ผมแบบ ตื่นเช้ามานะเช็คเลยเฮ้ยเราอาจจะเผลอหลับไปตอนตีสามตีสี่เวลาทำการอาจจะหล่นตกข่าวสำคัญไป ทุกเช้านะฮะตื่นมาเช็คเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องเช็คคือ ข่าวของเฟร้งกี้เดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ามันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นะก็ทุกวัน ที่เช็คข่าวก็จะเจอแต่ ความว่างเปล่า ความหวังเวิร์ดนะเจอแต่ความความว่าวแดกนะกลางคืนก็นอนดึกๆนะนอนดึกๆผมติดนิสัยนอนดึกมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ สักตีสองตีสามเนี่ยก็จะเช็คข่าวแล้วพอตีสองตีสามเนี่ยตรงกับบ้านเขาก็ค่ำๆสองสามทุ่มแล้วนะครับ ก็เช็คข่าว มายังเฟร้งกี้เดยอง สำนักข่าวนี้มีไหม คนนั้นพูดว่าอะไรคนนี้พูดว่าอะไรมีความคืบหน้าขนาดไหน โอ้โหแล้วเมื่อคืนนะฮะในที่สุดหลังจากที่เฝ้ารอเฝ้าคอยมานานเมื่อคืนนี้โป๊ะเชะเลยนะฮะช่วงดึกดึก รายงานแทบทุกสำนักนะครับนักข่าวดังๆที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับก็ รายงานตรงกันแล้วนะครับว่าแมนซิตี้กับคาวินฟิลิปของลีดส์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอีเหี้ยแม่งเอ้ยเหี้ยกูดูข่าวแมนยูไอสัตว์ไปเจอแมนซิตี้แล้วแมนซิตี้แม่งเพิ่งได้ เออร์ลิงฮาแลนด์มาไอสัตว์แค่นี้ก็ไม่ต้องมีใครสู้แล้วก็เต็งหนึ่งแบบจ๋าๆจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเจอแมนยูแม่งก็ต้อนแมนยูอีกเดี๋ยวนี้นะฮะแม้แต่ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แม่งก็ไม่มีความสูสีไอสัตว์นะพอเมื่อคืนมาปุ้งมาโอ้โหรูปคาวินฟิลิป นะสวมใส่ชุดเรือใบสีฟ้านี่แม่งจ๋าเลยโอ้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 ไปที่ไหนก็เจอไปที่ไหนก็เจอแล้วดูค่าตัวครับ นะแล้วดูค่าตัวครับมันแบบมันมันจะทำร้ายจิตใจมันจะบีบคั้นหัวใจของเด็กผีอย่างพวกกรูเนี่ยไปขนาดไหนอีกสัตว์ค่าตัวสี่สิบสามล้านปอนด์ไอ้อื้อหืออื้อหือนะสี่สิบอ่าสี่สิบสาม สี่สิบสองล้านปอนด์บวก add-on อีกสามล้านปอนด์ก็ขึ้นอยู่กับผลงานก็รวมทั้งหมด สี่สิบห้าล้านปอนด์ จริงๆเรื่องของคาวินฟิลิปเนี่ย ก็ทำใจไว้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นเรื่องยากที่เขาจะย้ายมาแมนยูเพราะว่าเขาเป็นเด็กท้องถิ่นของลีดส์ยูไนเต็ดโอเค ในอดีตผู้เล่นระดับดาวดังของลีดส์เนี่ยย้ายมาแมนยูเยอะแยะนะลิโอเฟอร์ดินานด์ เอริกคันโตนาอารันสมิธอะไรพวกนี้แต่ว่า คาวินฟิลิปนี่เด็กท้องถิ่นเลยเพราะฉะนั้นถ้าย้ายมาแมนยูถ้าขายวิญญาณให้ปีศาจเนี่ย บ้านไฟไหม้นะเพราะฉะนั้นก็ทำใจไว้ในระดับหนึ่งแต่ว่าโอ้โห พอเห็นเขาแบบซื้อตัวฉับไวรวดเร็วราคาถูกแล้วเนี่ย มันอดสะท้านไม่ได้โอ้โหแล้วคิดดูแมนซิตี้ไม่มีแฟร์นันดินโญ่ได้คาวินฟิลิปมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่ มึงเอาแชมป์ไปเลยไปสัตว์